ข้าพระพุทธเจ้า บริษัทเดอะวันเอ็นเตอร์ไพรส์จำกัดมหาชน และบริษัท
โอเคครับผมทุกคนก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยกันนะฮะผมวันนี้เราก็อยู่กับกาลีเอ้ยไม่ใช่ วันนี้เราก็อยู่กับ เงียบ
Call of Duty
Call of Duty นะฮะ อันนี้คือโหมด 4v4 ปะทั้งมันเถอะ กดไปเลย
เล่นด้วยเล่นด้วยครับ
ไม่อ่านแล้ว โอเคทุกคนผมก็เล่นมานิดหน่อยนะ แค่เลเวลเพิ่มมา13เอง อันนี้นิดหน่อยจริงๆ อันนี้นิดหน่อย ไม่ได้เล่นทั้งวัน เล่นมาครึ่งวัน สนุกสนุก เคาะไปเคาะไป เคาะไปก่อนเคาะไปก่อน เคาะไปก่อนก็ลืมกัน เฮ้ยทำไมไม่ตาย เฮ้ยอ๋อมันยังไม่ลืม
Reloading! Cover me! Reloading.
โอ้ ตลกแล้วตลกแล้วเราอะตลกแล้ว
Sniper!
เกินไปแต่ตัวเออฝั่งเราก็มาช้าจังเพื่อน มาช้าเกินไปแล้วนะ
Enemy contact!
มาแล้วมาแล้ว เฮ้ย เพื่อนก็ช้าเกิน เฮ้ย เมื่อกี้นี้เพื่อนก็ช้าเกินมา เฮ้ยว้าโปโปโป ตลกตลก
Need backup!
Lost the lead.
ขอไปขอไป ขอกำลังมาเอาไม่ตายเอ้ยไม่โดนดิ
Enemy in sight. We've taken the lead.
ตาย
Sniper! Down!
เหาะเหาะเหาะ ตู้มันอยู่ไหน นี่ระยะไกลต้องเคาะโอ้ ตึงนะเราอะตึงนะ
Target in sight!
เคาะไว้หน่อยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตุ๋ยอ่ะ โอ้มันมีตัวหนึ่งวิ่งตึงตึงนะ
Enemy!
ตัวนี้ไอตัวนี้โหดไอตัวนี้โหด
Target's in sight.
เราได้7เอง
Hurt.
อุ้ย ตัวนี้มันโหดนะ
Enemy contact.
ผู้เล่นเก่าแก่
Need backup.
ไหนนี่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  เป็นยังไง
Target's in sight.
เอาหาย
Hostile hunter-killer drone inbound.
เฮ้ย
It's too close. Fight harder.
เฮ้ยโปรปะเนี่ย
We've taken the lead. Be advised. Hostile Predator missile inbound. Friendly hunter-killer drone deployed. Tied for the lead. Online. Lost the lead. It's too close. Fight harder. Enemy XS-1 Goliath incoming. We've taken the lead. Enemy XS-1 Goliath is landing.
Enemy contact.
เดี๋ยวให้เพื่อนจัดการเลย
Reloading. Cover me. Tango down.
แตก
Back up.
Recon standing by.
อุ้ยอุ้ยหุ่นยนต์
Standing by.
แล้วทำไม
Stand by.
หุ่นยนต์แล้วตาย หุ่นยนต์เหรอหุ่นยนต์เหรอ หุ่นยนต์ใช่ไหมหุ่นยนต์ นะ
Destroy enemy's XS-1 Goliath.
เก่งใช่ไหมเราอะ
Grenade!
เก่งใช่ไหม
Contact with enemy!
เก่งใช่ไหม เราอะเก่งใช่ไหมก็ถามเก่งใช่ไหมไม่ตอบ
Tango down! Enemy contact! Contact with enemy!
ไม่ตอบได้ไง อุ้ย เต็มเลยนะเต็มเลย เดี๋ยวผมจะปาเครื่องบินไปนะ โดน
Changing mag!
เฟี้ยว
Hunter killer drone deployed.
Target's in sight! Enemy down!
สวย
Reloading! Cover me!
Online.
Grenade, run!
เราอยู่ไหน อย่างนี้มัน
Enemy down!
ขอคืนดีบ้างขอคืน ขอคืน ขอเอาคืนบ้าง เฮ้ย ไปโอ้
Friendly hunter killer drone deployed.
เน็ตคงไม่ดี ก็
Get down!
ปล่อยไป
Sniper!
UAV recon ready for deployment.
อุ้ยเกินไปเกินไปนะ ไอตัวนี้โหดไอตัวนี้โหด ผมจะไปบุกมันบ้าง
Objective almost complete.
ถ้าผมบุกผมจะมาทางนี้นะคะทุกคน
Keep it up. UAV online.
ในทางนี้มันโดนยิงยากนะ เออ นึกว่ามาผิดทาง นี่คือทางที่เอาไว้บุกและ safe ที่สุดนะ เฮ้ย safe ก็จริงนะแต่ว่า เฮ้ยทำไมเดินไม่ได้อ๋อชนะ โอเค ครับผมทุกคนก็สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนก็เลยกันนะทุย ตาเดียวเอง นี่อัดอยู่ปะเนี่ยโอเคอัดอยู่นะ โอเคได้ จัดลำดับดีกว่านะเดี๋ยวก่อน อุ้ยโหมดนี้ผมชอบ มาสิมาสิ เอาเหรอ เล่นกับใครมาเล่น เออ
We've taken the lead.
เฮ้ย อุ้ย อุ้ยไม่ตายอ่ะ เรียบร้อย
Hunter killer drone deployed.
เพื่อนจะเอาขึ้นมาทำไม
Tango down!
อุ้ย อุ้ยอุ้ยเพื่อนจัดการไหม ตายนะ ร้อย
Standing by. Repeat.
เก็บเรียบร้อย
Standing by. Hunter killer drone on standby. Friendly hunter killer drone deployed.
โคตรโคตรโคตรโหดโคตร
UAV online.
นี่ไง นี่ไง นี่ไง
Standby.
อ่ะไหนบอกว่าปืนเขาโหดกว่าไง มีดโหดกว่า เดี๋ยวเปิดคอมมานั่งเล่นแป๊บ ปุ้ม ไม่โดน
Sniper!
โอ้ โอ้ยทำไมไม่ฆ่าเราตั้งแต่แรก
Recon ready for deployment. UAV online.
อุ้ย ตายครั้งแรกปะ หรือครั้งที่สองเนี่ย ที่ผมจะได้เล่นเหมือนเดิมนะทุกคน เพื่อนทำอะไรอะ
Sniper eliminated!
ไม่อยากยุ่งไม่อยากยุ่ง
I'm hurt!
เอาหนีหนีหนีทำไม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 
UAV online.
ผมก็ไม่ค่อยอยากใช้ปืน เพราะว่าเขาบอกว่า
Recon is standing by. Deployment.
อุ้ย
Predator missile awaiting orders.
อุ้ย
Headshot!
Hunter killer drone deployed.
อุ้ย
Get down! Sniper! Enemy contact! Watch out! Grenade!
ไหล
Online.
Sniper eliminated!
Predator missile inbound.
ไม่ใช่
Target's in sight!
เรียบร้อย
Ready for deployment. Online.
โอเคครับผมทุกคน
Enemy contact!
ก็ยังไม่จบนะ
Contact with enemy!
Friendly hunter killer drone deployed. Predator missile on standby.
ขอนั่งเปิดคอมมาเล่นเกมแป๊บหนึ่ง อุ้ยไม่โดนอีกแล้ว
Target's in sight! Back! Tango down!
นั่นแหละ มีดนะ มีดปะล่ะ มีดมาปะ โอ้โห ไม่กล้าดิอู้ใช้แต่ปืนน่ะ
Sniper!
เวอร์เหรอเวอร์เหรอ
Get down! Eliminated! Need backup!
อุ้ยอุ้ยเจ็บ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  เวอร์เหรอเราเวอร์เหรอเวอร์เหรอเวอร์เหรอ ผมก็ไม่ได้ลงคลิปนานนะเพราะว่าผมจะนั่งตัดให้
Enemy down! Get down! Sniper!
UAV recon standing by. Repeat, UAV recon is standing by. Hunter killer. Predator
เรียบร้อย ก็เล่นไปแบบสวยๆนะฮะ ครั้งนี้ผมจะเล่นกับพี่ผมด้วยก็เลยกันวันนี้ผมนี้นะ ไม่รู้เลยนะเนี่ย อ้าวศัตรูหัวร้อนเหรอ สงสัยหัวร้อน เล่นเกมจนหัวร้อน หัวเป็นไฟแล้วก็ไฟไหม้บะไฟไหม้ แล้วก็ร้อนเกินไป แล้วก็หัวระเบิด แล้วก็ไอ้นี่ ที่ผมยังเล่นไม่เสร็จนะ เดี๋ยวผมจะงั้นผมจะไปเล่นต่อก็แล้วกัน เดี๋ยวผมจะไปเล่นรอพี่ผมสักตาเดียวนะฮะ มันคงจะไม่จบนานขนาดนั้นนะ คิดว่าเกมนี้คงจะแบบสบายสบายเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่ นี่มันด่านนี้ผมไม่ค่อยชอบเคาะหัวนะฮะ ด่านนี้มันที่แบบ ใหญ่เกินไปนะ เราชอบด่านที่แบบมีสิ่งของไว้หลบเยอะๆนะฮะ ไว้ stealth อ่ะ เหมือนซอมบี้อ่ะ เหมือนซอมบี้ในเกมอะไรก็ไม่รู้
คุณยังไม่ได้นอนทั้งคืนหรอคะ
ที่มันจะมีซอมบี้หลายแบบหลายชนิด มันมีซอมบี้ stealth แล้วก็มีซอมบี้บาบาบาอะไร แล้วปลอปลออะไรต่างๆ วิ่งวิ่ง เลือดเต็มเรียบร้อยแล้วก็ออกไป ออกไปเสร็จแล้วก็
Enemy down!
แล้วก็ตึง
Need backup!
เสร็จแล้วก็เจ็บ เจ็บมาก โอ้ โดนเข้าหลังเพียบเลยนะฮะ ผมไม่ค่อยใช้ปืนเลยนะ แต่ด่านนี้ผมต้องใช้ปืนนะฮะ ใช้ปืนเวลาศัตรูอยู่ระยะไกลนะฮะ ระยะใกล้ผมก็ อุ้ย หนีแป๊บนึง ผมจะรีโหลดกระสุนนะ
Enemy contact!
เรียบร้อย ตัวนี้ คือได้มัน อุ้ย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 อมตะเพียบเลยไม่น่ามาเลย ทุกคน ผมวิ่งแล้วผมวิ่ง นี่จะมาฆ่าเพื่อนเรา
By. Repeat, UAV recon is standing by. Hunter killer drone ready for deployment.
Target in sight.
Fight harder. Friendly hunter killer drone deployed.
เอ้า
UAV online. We've taken the lead. Predator missile awaiting orders.
เรียบร้อย เก็บ สอง
Predator missile inbound.
เรียบร้อย เล็งยากเล็งยากครับทุกคน
Enemy down!
ขอปืนไฟมาเล่น
Deployment. Hunter killer drone on standby. Predator missile on standby.
อ๋อ
Target in sight!
อ๋อ
Target's in sight!
Hunter killer drone deployed.
Grenade! Run!
Hunter killer drone
กลัวกันนะดิกลัวกันดิ กลัวเลยจงกลัวซะจงกลัวให้แก่ฉัน
Online.
วิ่ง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 สิรออะไร ผมจะยังไม่ใช้ไอที่นั่งเล่นคอมนะฮะ มีตัวมาชาร์จเราด้วยฮะ เมื่อกี้ผมเห็นในคอมของผมอะ ไม่ใช่ มันเป็น missile อะ อ๋อ อ๋อ หนึ่งวันหนึ่งโอ้ my god เฮ้ยผมจะเอาอันนี้มานั่งเล่น เล่นคอม นะฮะคนเล่นคอมหัวร้อนนะฮะ
ทำไมมันไม่มีแบบสัญลักษณ์ขึ้นว่าอัดคลิปอยู่อะ
เดี๋ยวตาต่อไปผมจะมาเล่นกับพี่ชายผม นะฮะ โกรธใครมา แต่ผมไม่ได้โกรธใครมานะฮะ
Recon standing by. Repeat. UAV recon is standing by. Hunter killer drone on standby. Hunter killer drone deployed.
ตูม
พี่มีอะไรต่างจากผู้หญิงคนอื่นที่ผ่านมาในชีวิตเขาเหรอ
UAV online.
ผมต้องรีบแล้วผมต้องรีบจบเกมละเฮ้ย40ละ40คิวละทุกคน
Need backup. Tango down.
Enemy UAV spotted.
พอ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 เกมดีเกมดีเกมดี ดีมากเกม
Target's in sight.
อุ้ยทำไมยิงไม่ค่อยโดนเลย
Keep on them. We're winning this one. Hurting.
อุ้ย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 
Grenade!
อุ้ยอุ้ยใช้มีดสิมีดมีดมีด
Enemy down.
งอ งอ เอือ ขาอ่อนเหรอ ใช่ผมขาอ่อนครับ
Enemy contact. Headshot.
ตัวเดียว ตัวนี้ขอเพื่อนตัวนี้ขอ ไม่ แต่น่าแรงเว้ย เพื่อศัตรูมันเป็นไร เมาค้างเมาค้าง ศัตรูบอก เฮ้ยชนะแล้ววู้ฮู้ ใครผมจะมาเล่นกับ ผมเพิ่งพูดไปเมื่อกี้เนี่ยฮะ กับพี่ชายผม เพื่อน โว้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 ยิงพื้นรัวๆยิงพื้นยิงพื้นเฮ้ยโปปะเนี่ยยิงพื้นไปโดนคนนู้น <laughs> ก็ที่หนึ่งอย่างแล้ว คะแนน 4,000 ไง เดี๋ยวแชร์แป๊บหนึ่งชอบแชร์ชอบแชร์ ชอบแชร์ชอบแชร์ คนมันชอบแชร์อุ้ยเลี้ยงเพิ่ม ว้าวสุดยอด
บอลไอวี
นี่มันบนไอวีจริงๆ
บอลสี่
แล้วก็มีขั้นบน4แล้วก็มีขั้นบน5แล้วบน6น่าจะไม่มีแล้วล่ะ ว้าวของเพียบเลย level up อีกแล้วข้ามเลยก็เลยกัน โอเคตานี้จะเป็นตาที่ผมเล่นตาสุดท้ายนะฮะ ตาที่ผมจะเล่นกับ ผมจะให้พี่ชายผมเป็นคนแบกนะฮะ
เพื่อนมา
ผมจะเล่นแบบกากๆก็เลยกันนะฮะ
เพื่อนมาหน่อย
เล่นไม่ได้ จะเล่นแบบกากๆนะฮะ ทำไมไม่มาสักที
อ๋อแรงมาคุย แรงมันไม่เท่ากัน
ทำไมอ่ะ
ก็แรงโกแล้ว
อ่ะงั้นก็ออกก็ได้งั้นผมก็จะไปเล่นโหมดธรรมดาไม่ต้องแรง แล้วผมก็จะแอดเพื่อ
วันหนึ่งวันหนึ่งวันหนึ่ง
มา
เอออะไรเนี่ย
ขี่
คาตานะ
แบกด้วยนะแบกด้วยนะ
โอเค
พูดดังๆหน่อย
โอเค
เฮ้ยทำไมกดเชิญไม่ได้โอเคเชิญได้ละ
โย
เฮ้ยออกไงอ๋อนี่ไง
เดี๋ยวพี่แบกเองไงเนาะเดี๋ยวพี่แบกเอง
ขอบคุณครับ แบกให้ได้ แบกให้ได้ชนะด้วยนะ เสียงมันเบาอย่างไงอย่างนั้นน่ะอัดอยู่ปะเนี่ย เฮ้ย อัดอยู่ปะโอเคอัดอยู่ โอ้ย โอ้ย ทำไมมันนานจัง ยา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 
สุด
ยายายา
เฮ้ยจะ9 โมง
นาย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 า อุ้ยผมเวลเยอะขนาดนั้นเลยเหรอ ทำไมเล่นกับพี่ยายผมมาเจอด่านนี้บ่อยจังเอ๊ะครั้งเดียว ครั้งแรกคือกับ
คาตานะเปลี่ยนโลก
นี่คือ อะไรนะปืนที่ผมเล่นบ่อยที่สุด
สองขวบ นี่ปืนที่กอเล่นบ่อยที่สุดปันโอ้โหโตโตโต หลบซ้ายโต
ผมจะไม่ค่อย stealth แล้วนะ
เอ้า
Fight harder.
หรือจะ stealth ดี ผมจะ stealth นะฮะเพื่อทุกคนนะฮะเฮ้ย
ไอยอนอินเดอะโฮ
เฮ้ยเกินไปนะ เฮ้ยตัวนี้ตึงตัวนี้ตึงอ่ะ มา
Tied for the lead. We've taken the lead.
ผมคิดว่าผมจะใส่ scope ให้มันดีไหม ผมจะใส่ scope โอ้ยทนไม่ไหวเห็นเพื่อนโดนฟัน
โอ้ยไม่โดนอ่ะมันไม่ยิง
ได้คิวมาแล้ว
Enemy contact!
เฮ้ย
Contact with enemy!
Lost the lead.
โอ้เขียวโคตรกะ
ไปเคลียร์ตัวข้างบนหน่อย
เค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 ได้
อุ้ย
ผม
Enemy contact!
คือผม S ปืน S ผมเลือกเป็นปืน SMG เพราะว่าผมไม่ค่อยมีเพราะว่าผมไม่ค่อยได้ยิงไกลหรอก ปืนมันลั่นน่ะ ปืนดีดดิ โคตรดีดเลย
Target in sight!
เออผมก็ต้องเซลละ
Enemy down! Need backup!
จะดู
Enemy contact!
ฮะแป๊บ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 
อะไร
แป๊บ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  เสร็จแล้ว ขอยิ้วก่อนขอยิ้วก่อน ยิ้วโอเคผมไม่เต็มเว้ยตกใจใคร โอ้ โอ้ยตัวนี้อีกแล้ว ว่างั้น
ไม่ได้
Hostile hunter-killer drone inbound.
อุ้ยมีดโอ้โห ยิงไม่โดน
ระเบิดตุ๊บตับตับ
ช่วยยอดดูดาเว
The enemy is jamming our radar.
ล
อยู่ไหนเนี่ย เอา
ไอ้นี่ก็เล่นมีดอยู่ได้
ตัวมีดอีกแล้ว
นี่ต้องเจอกับเคียว
Tied for the lead.
ไม่ถูกก็ได้
Heads up. Enemy UAV spotted.
ตัวมีดเหลือเขา
We lost the lead. Fight harder.
สวย
Target in sight!
รีบวิ่ง
Need backup!
ไปเก็บของใกล้
We lost the lead.
Tango down! Need backup!
อย่างวะตานี้ผมจะไม่เล่นตึงนะ ผมจะเล่นเชิงไก่นะฮะ ระเบิดอีก
Tied for the lead. We lost the lead.
พี่เท่ดีนะ เออ เน็ตโคตรดีเลยเลย เกิดก็ยังไม่เกิดดูดิ ทุกคนก็สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้กันก่อนกันลิกันนะฮะ เน็ต
เน็ตดีเลยจริง
มันไม่ดีเลย โอเค บ๊ายบาย สวัสดีครับ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในคลิปต่อๆไปด้วยนะฮะ บ๊ายบาย